ขั้นตอนขั้นตอนณตอนนี้เนี่ยคือหลังจาก อี ไอ เอ ผ่านใช่ไหมครับ อี ไอ เอ ผ่านแล้วเนี่ยโดยสผตั้งโคจกขึ้นมา แล้วก็ให้พิจารณาให้ผ่าน กรณีของจังหวัดชัยภูมิเนี่ยเห็นชัด หรือที่ผ่านมาอย่างเช่น จังหวัดอำนาจเจริญ อันนี้ก็เห็นชัด ฉะนั้นก็คือว่าหลังจากผ่านปุ๊บเนี่ยในส่วนของบริษัทเองเนี่ยจะต้องไปขอใบรงหรือใบประกอบโรงงาน อย่างเช่น โรงงานน้ำตาลเนี่ยจะต้องไปขอที่กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ เช่น โรงไฟฟ้าชีวมวลจะต้องไปขอที่กกพหรือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ฉะนั้นขั้นตอนในการต่อสู้ของพี่น้องก็คือทำหนังสือในการคัดค้านนะครับ ไปที่กระทรวงอุตสาหกรรม และ คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะครับ เพื่อที่จะ บอกว่าพี่น้องไม่ได้มีส่วนร่วมแต่เริ่มต้น และพี่น้องไม่เคยรับรู้ข้อมูลข่าวสารมาก่อน ดังนั้นแล้วสิ่งที่เรามองว่าเจ็ดจังหวัดในภาคอีสานเนี่ยที่รวมตัวกันเนี่ยภายใต้คณะกรรมการคัดค้านประชาคัดค้านโรงงานน้ำตาลโรงไฟฟ้าชีวมวลเนี่ยในภาคอีสานเนี่ยอันนี้ก็ต้องมาคุยกันเพื่อออกแบบในการที่ช่วยเหลือกันนะครับ ว่าเราจะจะช่วยเหลือในรูปแบบไหนบ้างในการเคลื่อนไหวต่อไป ซึ่งแน่นอนกรุงเทพเนี่ยเราเราจะไปแน่นอน ก็พี่น้องพี่น้องก็ต้องไปนะครับ อย่างเช่นคณะกรรมการกับกิจการพลังงาน อันนี้เราก็ต้องไป อันนี้เราก็ต้องไปยื่นหนังสือแล้วก็ต้องไปคุยกับเลเลขาของคณะกรรมการกับกิจการพลังงานว่าเอ้ยที่มาของ อี ไอ เอ เนี่ยที่สผตั้งโคจกมาเนี่ยคือมันไม่ชอบธรรม ฉะนั้นก็คือสิ่งที่พี่น้องจะต้องดำเนินการต่อก็คือทำหนังสือคัดค้านก่อน ในกระบวนการต่อไป